สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N2 มาติวสอบไวยากรณ์กันค่ะ มาจากข้อสอบเก่ารอบเดือนกรกฎาคมปี 2017 นะคะ มาทำข้อที่ 7 กันต่อเลยค่ะ เป็นการสนทนากันระหว่างคุณ A กับคุณ B คุณ A พูดว่าเน่เน่นัตสึยาซึมิโนะแคมปุทาโนชิมิดาเน่ นี่แคมป์วันหยุดฤดูร้อน ฉันตั้งตารอคอยเลยนะ คุณบีตอบว่า ฮายาคุนัตสึยาซึมินิจุดจุดจุด จุดจุดจุดวันหยุดฤดูร้อนเร็วเร็ว Choice ที่ 1 นารุกานาจะถึงวันหยุดฤดูร้อนเร็วๆไหมนะ Choice ที่ 2 นาราไนกานา จะไม่ถึงวันหยุดฤดูร้อนเร็วๆไหมนะ Choice ที่ 3 นารุนดาเน่จะถึงวันหยุดฤดูร้อนเร็วๆนะ และ Choice ที่ 4 นาราไนดาเน่จะไม่ถึงวันหยุดฤดูร้อนเร็วๆนะ เราจะเลือก Choice ไหนดีคะ รู้สึกอะไรแปลกๆไหมคะ ทำไมมันดูไม่น่าจะถูกสักข้อเลยล่ะเนี่ย ก็เพราะว่ามี choice ที่แปลผิดไป 1 choice ค่ะ นั่นก็คือ choice ที่ 2 ฮายาคุนัตสึยาซึมินินาราไนกานาเขาไม่ได้แปลแบบนี้ค่ะ ประโยคนี้แปลผิดนะคะ ที่ถูกต้องก็คือ อยากให้ถึง วันหยุดฤดูร้อน เร็วๆต่างหากค่ะ เพราะว่านินาราไนคานามีความหมายเท่ากับนินาเตโฮชิค่ะ เตโฮชิก็คือผู้พูดอยากให้เหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นข้อที่ 7 นี้เราก็จะเลือก choice ที่ 2 ค่ะ ข้อ 8 เป็นบทสนทนากันระหว่างคาโจกับทานากะ คาโจพูดว่าทานากะซังซากิทานนดะโชรุยโนเซริเดสเคโดคอนชูวะชุโจโมอาเตอิโซกาชิเดโชชิโทคุนิอิโซกิจาไนโนเดไลชูจุดจุดจุดโอเนไกชิมัส คุณทานากะ การสะสางเอกสารที่ผมไหว้วานเมื่อสักครู่นี้ เนื่องจากคุณคงจะยุ่งกับการไปทำงานนอกสถานที่ในสัปดาห์นี้ แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรเป็นพิเศษ จึงขอรบกวนจุดจุดจุดสัปดาห์หน้า คุณธนากะตอบว่าให้วาการิมาชิตะ ครับผมรับทราบแล้ว เราจะเลือก choice ไหน มาดูคำว่าไลชูคำนี้กันค่ะ ไลชูเป็นคำระบุเวลา เราจะเลือกคำช่วยตัวไหนดีคะ ระหว่างนิกับเดะคำช่วยที่ชี้เวลาก็คือนิดังนั้นเราจะตัด choice ที่ 3 กับ choice ที่ 4 ทิ้งค่ะ แล้วเราจะเลือก choice ไหน ระหว่างนินาระกับนิเดโมเราจะเลือกนิเดโมค่ะ เดโมในบทสนทนาข้อนี้แสดงความยืดหยุ่นของเวลา หรือเผื่อทางเลือกในเรื่องของเวลาให้แก่คู่สนทนาค่ะ来週にでもお願いしますแปลว่าจึงขอรบกวนเป็นสัปดาห์หน้าหรืออะไรอย่างนี้ ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่าโคโนอาตาริวะฮารุวะโอฮานามินัตสึวะคาวะอาโซบิอาคิวะโคโยฟุยุวะสกีจุดจุดจุด一年中自然を楽しむことができますแถวแถวนี้น่ะสามารถเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้ตลอดทั้งปี จุดจุดจุดฤดูใบไม้ผลิชมดอกไม้ ฤดูร้อนเล่นน้ำในแม่น้ำ ฤดูใบไม้ร่วงชมใบไม้เปลี่ยนสี และฤดูหนาวเล่นสกี โจทย์ข้อนี้การชมดอกไม้ การเล่นน้ำในแม่น้ำ การชมใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็การเล่นสกี เป็นการยกตัวอย่างกิจกรรมค่ะ แล้วช้อยส์ไหนที่เป็นไวยากรณ์ที่ใช้ในการยกตัวอย่างคะคำตอบคือ choice ที่ 4 ค่ะโตยูโยนิเขาใช้ในการยกตัวอย่าง แปลว่าเหมือนอย่างกับ หรือเหมือนอย่างเช่น ดังนั้นโจทย์ข้อที่ 9 ก็จะแปลได้ว่า แถวแถวนี้น่ะสามารถเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้ตลอดทั้งปี เหมือนอย่างกับฤดูใบไม้ผลิชมดอกไม้ ฤดูร้อนเล่นน้ำในแม่น้ำ ฤดูใบไม้ร่วงชมใบไม้เปลี่ยนสี และฤดูหนาวเล่นสกี ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะจะมีวิธีการใช้งานคล้ายกับ โนโยดะ โนโยนะ แล้วก็โน โยนิที่ใช้ในการยกตัวอย่าง เขาเป็นไวยากรณ์ในระดับ N3 ค่ะ ส่วนโตยูโยนิก็สามารถเจอได้ในไวยากรณ์ระดับ N2 ค่ะ Choice ที่ 1 โนโคโตคาโตใช้แสดงความรู้สึกสงสัย หรือใช้ตอนที่คาดเดาอะไรบางอย่างค่ะ Choice ที่ 2 คาโนโยนิใช้ในการเปรียบเปรยค่ะ แปลว่าราวกับจุดจุดจุด ส่วน choice ที่ 3 โตยูโคโตโตใช้อธิบายหรือสรุปความหมายของสิ่งที่พูดถึงในประโยคก่อนหน้าค่ะ แปลว่าหมายความว่า ข้อ 10 ตัวหนังสือเพียบเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่า綺麗な鳥がいたので写真を撮りたかったがカバンからカメラをจุดจุดจุด飛んでいってしまったเนื่องจากมีนกที่สวยงามจึงอยากถ่ายรูป แต่จุดจุดจุดกล้องจากกระเป๋า ก็บินไปเสียแล้ว ข้อนี้เราดู choice เราควรจะเลือกไวยากรณ์ตัวไหนคะ ระหว่างมามะกับอุจินิ เราจะเลือกไวยากรณ์อุจินิค่ะ ดังนั้นเราจะตัด choice ที่ 1 กับ choice ที่ 2 ทิ้ง ทีนี้เราก็มาตัดสินกันค่ะ ว่าเราจะให้ choice ที่ 3 หรือ choice ที่ 4 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง choice ที่ 3取り出そうとしているうちにในระหว่างที่กำลังจะหยิบกล้องออกมาจากกระเป๋า ก็บินไปซะแล้ว choice ที่ 4取り出すようにしているうちにในระหว่างที่พยายามจะหยิบกล้องออกมาจากกระเป๋า ก็บินไปซะแล้ว โจทย์ข้อนี้อย่าโดน choice หลอกนะคะ มี choice หลอกนะ ข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 3 ค่ะ เพราะไวยากรณ์โยโตชิเตอิรุใช้ในการอธิบายว่ากำลังจะเกิดการกระทำหรือกำลังจะเกิดเหตุการณ์ในอีกไม่ช้า ผู้พูดของโจทย์ข้อที่ 10 เนี้ยเขามองเห็นนกที่สวยงาม เขาก็เลยรู้สึกอยากจะถ่ายรูป การกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าก็คือ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า เพื่อที่จะหยิบกล้องออกมาค่ะ ส่วน choice ที่ 4 เขาใช้ไวยากรณ์โยนิชิเตอิรุเป็นไวยากรณ์ระดับ N4 ค่ะ ใช้ในการอธิบายว่า พยายามทำอะไรบางอย่างให้เป็นกิจวัตร แต่โจทย์ข้อนี้เกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้า เกิดเหตุการณ์ณขณะนี้ เราจะมาทำสิ่งนี้ให้เป็นกิจวัตรไม่ได้ค่ะ ส่วนไวยากรณ์มะมะใน choice ที่ 1 กับ choice ที่ 2 ที่เราตัดทิ้งไปตั้งแต่แรก เขาใช้ในการอธิบายว่า มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อย่างเช่น電気がついたまま寝てしまったนอนทั้งที่เปิดไฟ ก็คือนอนโดยที่ไฟสว่างทั้งคืน ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพใดๆขึ้นเลยค่ะ ข้อ 11 เป็นบทสนทนาระหว่างน้องสาวกับพี่สาวนะคะ น้องสาวพูดว่าเน่ベランダに干しておいた私の T シャツがないんだけど知らないนี่ เสื้อยืดของฉันที่แขวนไว้ที่ระเบียง ไม่มีอ่ะ เธอรู้ไหม พี่สาวตอบว่าโซนาโน อ้าวหรอ今日風強かったから飛ばされて外にจุดจุดจุดวันนี้เพราะว่าลมแรงน่ะ ถูกพัดจนจุดจุดจุดข้างนอกคำกริยาโทบาสุคำนี้แปลได้หลายอย่างนะคะ จะแปลว่าโยนก็ได้ ขว้างก็ได้เหวี่ยงก็ได้ หรือบินก็ได้ค่ะสำหรับบทสนทนาเรื่องนี้ก็จะแปลว่าถูกพัด ถูกทำให้ปลิวไป ก็จะเหมาะสมกับบริบทการสนทนามากกว่านะคะ Choice ที่ 1 โอจิจัตตันดาเตได้ยินว่าถูกพัดจนตกไปข้างนอกหรือเปล่า Choice ที่ 2 โอจิจัตตันจะไหน ไม่ใช่ว่าถูกพัดจนตกไปข้างนอกหรอกหรอ Choice ที่ 3 โอโตชิจัตตันดาเตได้ยินว่าถูกพัดจนทำตกไปข้างนอกหรือเปล่า และ Choice ที่ 4 โอโตชิจัตตันจะไหน ไม่ใช่ว่าถูกพัดจนทำตกไปข้างนอกหรอกหรอ ข้อนี้พี่สาวบอกว่า วันนี้ลมแรง ดังนั้นเสื้อมันจะตกลงไปเอง หรือมีคนทำให้มันตกลงไปข้างนอกคะ มันก็น่าจะตกลงไปเอง เพราะว่าลมมันแรงพัดปลิวไป ดังนั้นเราจะตัด choice ที่ 3 กับ choice ที่ 4 ทิ้ง เพราะเขาใช้คำกริยา โอโตชิมัสที่แปลว่าทำตก เหลือ choice ที่ 1 กับ choice ที่ 2 ค่ะ เราจะให้ choice ไหนไปต่อดีคะ Choice ที่ 1 เขาใช้ไวยากรณ์だってไวยากรณ์ตัวนี้มีวิธีการใช้งานหลายอย่างนะคะ 3-4 วิธีการใช้งาน แต่สำหรับข้อนี้บทสนทนาเรื่องนี้จะหมายถึงนำสิ่งที่ได้ยินจากคนอื่นมาถ่ายทอดต่อ แปลว่าได้ยินว่า ใช้ในภาษาพูดที่เป็นกันเองมากๆค่ะ ส่วนไวยากรณ์จะไหน จะใช้ในการคาดเดาเชิงสงสัยค่ะ ไม่ใช่ว่าจุดๆๆหรอกหรอ ข้อนี้พี่สาวได้ยินข้อมูลมาจากคนอื่น แล้วนำมาถ่ายทอดต่อให้น้องสาวฟังหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะ พี่สาวเขาสังเกตจากสถานการณ์ในวันนี้ที่มันมีลมพัดแรง เขาก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันถูกลมพัดจนตกไปข้างนอกหรือเปล่า ดังนั้นข้อนี้เราจะเลือก choice ที่ 2 ค่ะ ไม่ใช่ว่ามันถูกพัดจนตกไปข้างนอกหรอกหรอ และข้อสุดท้ายข้อที่ 12 ค่ะ โจทย์มีแต่ตัวหนังสือมีแต่คันจินะคะ เขาบอกว่าโจโฮคะยะโคกไซคะกะสุซุมุเกนไดนิโอยเตะ学校の教育がこれまでとจุดจุดจุด ในยุคปัจจุบันที่ใช้ข้อมูลข่าวสารและความเป็นสากลกำลังก้าวหน้า การศึกษาในโรงเรียนจุดจุดจุดกับก่อนหน้านี้コンピューターなどの新しい教育内容が取り入れられるのも当然の流れだと思うฉันคิดว่าเนื้อหาการศึกษาใหม่ๆ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ ถูกนำมาใช้ก็เป็นกระแสที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว Choice ที่ 1 同じでいいはずがないไม่มีทางที่จะดีเหมือนเดิม Choice ที่ 2 同じというだけではないไม่ใช่แค่เหมือนเดิมเท่านั้น Choice ที่ 3同じならいいに違いないถ้าเหมือนเดิมก็จะดีแน่ๆ และ Choice ที่ 4同じにならないことはないไม่ใช่ว่าจะไม่เหมือนเดิม ในยุคสมัยที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป มีข้อมูลข่าวสารที่ฉับไว เปลี่ยนจากเรื่องเก่าๆโบราณเป็นความสากล เนื้อหาของการเรียนในโรงเรียนมันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะ ไม่มีทางดีเหมือนเดิมกับก่อนหน้านี้ ยุคสมัยเปลี่ยนไปข้อมูลฉับไวมากขึ้น มีความเป็นสากลมากขึ้น เนื้อหาในการเรียนมันก็ต้องใหม่มากขึ้น เมื่อเทียบกับตอนก่อนหน้านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ N2 กันอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนกดให้พี่กระต่ายกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปติวสอบออกมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ดูกันมาจนถึงข้อที่ 12 เลย คลิปหน้ามาติวสอบไวยากรณ์กันต่อฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ